ไม่ได้เป็น inner หรอกแต่ว่าก็อาจจะปลูกฝังเพราะว่าเนี่ยเขาก็จะปลูกฝังตลอด ป้าเขาจะปลูกฝังตลอด มาทำงานก่อนออกจากบ้าน
อืม
ก่อนขึ้นรถ ต้องให้คนถ่ายรูปนะ ต้องอย่าเม้งนะ ต้องแบบต้องสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าวันไหนเม้งหรือว่าไม่ให้ความร่วมมือนี่เขาก็จะนิดนึงเขาก็จะเมื่อกี้น้องไม่น่ารักนะอย่างนั้นนี้อะไรเงี้ยเออก็เขาจะ brief กันตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็จริงๆไม่ได้เป็นสายเลือดแต่ว่าเหมือนปลูกฝังแหละ ว่าให้ไหว้ให้ทักทาย คือวันนั้นอ่ะ เราก็ถ่ายงาน รีวิวของอะเนาะซึ่งมันยังเป็น confidential อยู่นะเวลานั้นที่แบบน่าตื่นตกใจกันหมดทุกคนนะ เพราะว่า เรารู้ว่าถ้ามีคนถ่ายน้องอะเขาต้องโพสต์
อ่า
แล้วเราก็แอบนอยเล็กๆว่า
สรุปไหมลูก
ของรูปของจะหลุดน่าตื่นกันแบบใช่ก็เหวอกันแต่นี้เขาไม่รู้เรื่องไงเขาก็ service ก่อน
สวีทกันมากเลยนะคะแม่กับพ่อน้อง
อ๋อ
ภาพเบลอภาพเบลอแต่เธอชัดเจน
<laughs>
อ่ามาละ
นะคะ
ก็ถ่ายรูปแบบ Gen Z
เอ๊ะ
เอ อ ได้ fulfill ความเป็นคู่รักยังไงบ้างคะที่แบบเป็นอยู่กับ
<laughs>
อ่า
การ์ตูนที่เราเติบโตมา
ก็ ชมอาจจะฟินกว่า
เออ
ชมอาจจะฟินกว่าเพราะเราก็เป็นสายแบบเป็นสายการ์ตูนสายอะไรเงี้ยมากกว่าคุณน็อตค่ะแต่ว่าแกก็สนุกเหมือนกับว่าหลังๆเขาก็เริ่มแบบด้วยความที่มีลูกด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
เราก็ชอบอะไรที่เป็นการ์ตูนชอบ art toy ชอบแบบ ชอบ art ชอบแอนิเมชันอะไรก็หลังๆเหมือนแกก็เริ่มซึมซับเริ่มอินด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คือเห็นเหมือนกันว่าเหมือนเวลาพาลูกไปดูอะไรเงี้ยก็เป็น เหมือนสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขาคือมันไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องวิชาการหรือว่าเรื่องกีฬาเรื่องศิลปะด้วย
อย่างรับภาพคู่รักที่หวานๆนะคะมันสร้างแรงบันดาลใจยังไงให้กับแฟนๆบ้างคะแม่
เออ moment นั้นนะแม่
<laughs> ต้องถามแฟนๆว่า ก่อเกิดอะไรมีประโยชน์ไหม
เขินไหมคะแม่เพราะว่าชาวเน็ตหรือว่าสำนักข่าวแซวกันเยอะมาก
แซวกันเยอะนะแม่นะ ในคอมเมนต์
ไม่เกิดจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเลยค่ะไม่ได้มีก็ อาจจะเป็นเพราะว่าทริปเนี้ยเหมือนมีน้องๆแบบไปด้วย อู๋ก็ไปหลังๆนี่คือทริปหลังๆก็คืออู๋เขาก็จะไปกับครอบครัวตลอดเพราะว่า ชมก็เอาไปทำคอนเทนต์ด้วยบางทีก็มีภารกิจต้องไปขายของด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็เอาน้องไปแล้วก็มี พี่ใหม่ที่ก็ดูแลน้องประจำ ก็ติดสอยห้อยตามกันไปด้วยมันก็เลยได้คอนเทนต์เพราะว่าเหมือนบางทีไป ไปทานข้าวกันสองคนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้มีใครถ่ายใคร เออก็ปกติปกติ
แต่แปลกนะ แต่แปลกนะคะไปหลายคนแต่ว่าเหมือนอยู่กันแค่สองคนบนโลกอะไรเงี้ยมัน
เออสองคน ห้ามกล้อง
อ๋อ
หวาน
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นก็มีต้องมีคนช่วยถ่าย ถ้าไปตามดูไอจีคณะคนในคณะก็จะเห็นว่าก็อยู่ location เดียวกัน ผลัดกันถ่ายมุมเดียวกันอะไรเงี้ย
ก็มีข่าวลือเหมือนกันค่ะว่าเขาเชียร์ว่าจะมีน้องของแอบิเกล
เออหวานขนาดนั้นแม่
ค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ
<laughs> โอ้มาตอบตรงนี้เลยว่าไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆ ก็คิดว่า เรา เต็มที่ให้สามคนเนี่ยได้ ก็คิดไม่แน่ใจว่าถ้ามีคนที่สี่ จะให้ quality time คือหารสี่ไม่ไหว เออตอนนี้รู้สึกว่าหารสามกำลังแบบ
ลงตัว
ลงตัว แล้วก็ตัวเราเองก็เริ่มที่จะ แบบ เขาเรียกยังไงอะเหมือนเขาก็เริ่มโตขึ้น เราก็จัดสรรเวลาให้กับตัวเอง เราเริ่มได้กลับมาดูแลตัวเองแบบ มันก็กำลังค่อย ๆ ที่จะลงตัว
ค่ะ
ก็ไม่เอาแล้ว แล้วก็อายุก็ไม่น้อยแล้ว
บ้านเราอยู่แล้วว่าสามคนก็คือกำลังดี
ใช่ คือจริงๆ ตอนแรกที่คุยกันกับคุณน็อตคือเขาก็ขอแค่ว่าลูกชายสองลูกสาวแล้วแต่
อ่า
อะไรเงี้ยเออแต่เราก็แบบ จะมีให้ได้ลูกสาว จะมีให้ได้ ใช่
แต่พอภาพมาขนาดนั้นคุณก็ไม่โฟกัสพ่อน็อตว่าหล่อขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแม่ชมหล่อขึ้นไหมคะ
ค่ะ ก็เขาก็ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลเออค่ะ
เอ อ
ก็ดูดีขึ้นแหละเออดูดีแต่ก็ดูแบบดูดีไปตามวัยของเขาอย่างเงี้ยอืมค่ะ
กับอีกเรื่องหนึ่งการ เขาเรียกว่ากลับมาในรอบ 14 ปีของเรยาวงสวิส
เออวงสวิตอะไรเนี่ยค่ะเออ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
กระเทยทำค่ะ
ค่ะ
มีการเชื้อชนกันยังไงบ้างคะกับโปรเจกต์นี้
อ๋อจริงๆก็คือร่วมงานกันตั้งครั้งแรกตั้งแต่ก็เป็นโปรเจกต์ของซัมซุงทั้งสองอันแหละค่ะก็อันแรกก็จะเป็น ที่เหมือนไปเป็นที่ซัมซุงช็อปใช่ไหมคะเปรี้ยวหวานเขาก็เป็นพนักงานแล้วก็เหมือนก็เป็นโปรเจกต์ต่อเนื่องแหละค่ะก็เหมือนทางซัมซุงเขาก็ เอื้อเฟื้อให้ได้มาเจอกันค่ะ
อ่ะ
แต่ว่าเป็นการรอคอยเพราะว่าเปรี้ยวหวานนี้เขา represent เรื่องการเป็นแอร์อยู่แล้วฟ้ารักพ่อแล้วพอได้เห็นจริงๆผมก็เซอร์ไพรส์มากค่ะได้เห็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
แม
react หรือ่ว่า feedback ไหม
ค่ะ ก็พอจะทราบพอจะทราบแต่เราก็ไม่รู้ว่า มันเป็นอัลกอริทึมเราคนเดียวหรือเปล่า เพราะว่า วันนั้นอ่ะวันที่ปล่อยไปเราก็รู้สึกว่าใน feed เราอ่ะก็มีแต่เรื่องนี้แต่เราก็ไม่รู้ว่า มันเพราะมันเป็นอัลกอริทึมของเราอะนะเราก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
เออของคนอื่นว่ายังไงอะไรเงี้ยอืม
คอนเทนต์เดินเอียงว่ายังไงบ้างคะแม่ชมปวดคอไหม
ก็เด็กมันให้ทำอะ เด็กมันให้ คนทำคอนเทนต์เขาให้ทำค่ะ ก็สนุกดีค่ะสนุกดีอุ้ยอุ้ยต่อ
เห็นทำคอนเทนต์ตั้งแต่แรกเลยว่าวันนี้โดนเรียกตัวไปบิน
ใช่
ตั้งแต่แต่งหน้าตื่นมาเลย
ใช่คือ
อินเทรนมาก
ก็คือเก็บทุกอัน
อ่า
เก็บหมดเลยอะทั้งแบบโดนดึงไปบินทั้งเดินคอเอียง
อ่า
ต้องเคาะสนิมเรยายังไงบ้างคะแม่ในรอบ
ค่ะ
14 ปี
เคาะยังไงเหรอจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นดราม่าเข้มข้นอะไรขนาดนั้นมันก็ มีแค่บางฉากที่แบบว่าให้มันเห็นเป็นกลิ่นๆอะไรเงี้ยแค่นั้นเองแต่ว่าที่เหลือมันจะเป็นขำซะมากกว่า
เพราะว่า
คิด
เลยากลับมาหลายคนแบบคิดถึงอยากเห็นแม่
ใช่
ใช่อยากเห็นแม่
ใน part แบบ
เออ
ละครอีกอะไรอย่างเงี้ย
ละครอะไรอย่างเงี้ยอีก
ค่ะ
เออ
<laughs> เออ คือ ด้วยตอนเนี้ยแบบถ้าถ่าย6 เดือน9 เดือนอะไรเงี้ยคือชมไม่ไหวจริงๆมันเราอ่ะแบบลูกสามอ่ะแล้วก็ณเวลาเนี้ยก็เท่าที่พยายาม manage งานที่ทำอยู่อะนะงานแบบมันก็เหมือนไม่ได้เต็มตัวมากไม่ได้แหย่ขามาเต็มตัวมากแต่ว่ามันก็เอาเวลาเราไปหมดแล้วอะ ดูแลลูก ทำงานนิดหน่อย เป็นเน็ตไอบ้างใช่ไหมคะแล้วก็ทำรายการทำพอดแคสต์แล้วก็ดูแลตัวเอง หมดแล้ว มันไม่เหลือ แม้แต่จะไป hang out กับเพื่อนหรือว่าไปสังสรรค์มันไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นถ้าชมมองไม่เห็นว่า ละครที่แบบ 70-80 คิวอ่ะมันจะมาแทรกยังไง
รับเชิญสั้นๆได้ไหม
ก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งก็ต้องว่ากันอีก
ก็ต้องดูกันอีก
ใช่ใช่ค่ะแต่มันก็ต้องมีแรงขับเพียงพออ่ะที่เรา
เออ
ก็ว่ากันอีกทีชมว่าถึงตอนนั้นถ้าเวลามันได้แบบไลฟ์สไตล์มันชิลขึ้นอะไรขึ้นก็น่าจะเป็นเรื่องของบทแล้วแหละเรื่องของความท้าทายแล้วแหละเพราะว่าจริงๆก็เห็นหลายๆคนเนาะแบบลูกๆเริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันก็กลับมาอะไรเงี้ยค่ะ
แม่ชมคะขอนิดนึงได้ไหมคะขอพูดบทของเรยาได้ไหมทั้งฟ้าต้องเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่ค่ะ
ใช่ค่ะ เออ
กระเทยชอบค่ะแม่
ฟ้าต้องเสียตัว
หรือจะให้พวกเราต่อบทอ่ะ
<laughs> ยังไงเดีย ฉันให้บริการผู้โดยสารชั้นหนึ่งเท่านั้น
เออ
อะไรเงี้ยถ้าฟ้าเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแอร์
เออคิดยังไงบ้างคะเลยาถ้าไม่ตายจริงๆเป็นมีมตลอดเลย
<laughs> ก็ยังดีใจนะที่มัน10 กว่าปีผ่านไปก็ยังใช้ได้อยู่ชมว่าด้วยจริงๆเอาจริงๆด้วยเนื้อเรื่องของมันอ่ะมันอาจจะยังเข้ากับยุคสมัยอยู่ถึงแม้ว่าบางทีบางอย่างที่เราดูไปมันอาจจะมีอะไรที่มันเฉยๆไปบ้างแต่ว่าบริบทบางอย่างในสังคมอ่ะมันยังอยู่อ่ะ
ค่ะมันยังเป็นคำพูดที่แบบพี่ๆเขายังพูดโต้ตอบกันอะไรอย่างเงี้ยอ่านแล้วแม่รู้สึกไงบ้าง
ค่ะ ก็ แต่ก็ต้องอายุอานามประมาณหนึ่งเหมือนกัน
เจนใหม่เขาถูก
รู้อายุเลย
เออ ค่ะคือแต่ว่า Gen Z ก็อาจจะทันได้ดูนิดนึงแบบว่าแม่เปิดไว้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อ่า
พูดถึงเรื่องเจนก็คือแม่กลับมาในรอบ14 ปีเขาก็จะจำได้แล้วนะคะว่านี่แหละคือต้นฉบับเด็กเจนใหม่ก็จะรู้จักแม่มากขึ้น
ใช่
ค่ะ
ไม่มีแล้วเหมือนก่อนหน้านี้ที่เขาทักว่าคุณป้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อย่างเงี้ยแม่
เออ
แม่คิดเหมือนกันกับหนูไหมคะ
ไม่ได้ซีเรียสค่ะไม่ได้ซีเรียสค่ะ
เลยาฆ่าไม่ตาย แต่ว่าคนค่าอารยาแล้วล่าสุด
ใช่ค่ะ
เออ
แฟนคลับทักน้องเกลโตเต็มปากดาราสาวทำหน้าที่เต็มที่เลยคุณแม่
ค่ะ
เหมือน
<laughs>
ใช
รู้ตัวเลย
ใช่
่
เออเล่า moment นั้นหน่อยแม่จ๋า
คือวันนั้นอ่ะ
แจ็คสันวา
เราก็ถ่ายงาน รีวิวของอะเนาะซึ่งมันยังเป็น
ค่ะ
confidential อยู่นะเวลานั้นที่แบบน่าตื่นตกใจกันหมดทุกคนนะ เพราะว่า เรารู้ว่าถ้ามีคนถ่ายน้องอะเขาต้องโพสต์
เออ
แล้วเราก็แอบนอยเล็กๆว่า
สรุปไหมลูก
ของรูปของจะหลุดอะไรเงี้ยค่ะแค่นั้นเองแต่ว่าจริงๆลูกค้าไม่ได้ว่านะแต่ว่าเหมือนเราอ่ะก็
เออ
concern นิดนึงว่าเพราะว่าเหมือนตอนที่เขาแบบส่งไฟล์ส่งอะไรเงี้ยมาให้ดูเขาก็จะแบบconfidential confidential เพราะว่า มันเหมือนมันยังของมันยังไม่ launch ยังไม่ออก แค่นั้นก็เลยน่าตื่นกันแบบ
เหวอ
ใช่ก็เหวอกันแต่นี่เขาไม่รู้เรื่องไงเขาก็ service ก่อน
เซอร์วิส
ใช่
เป็นดาราอยู่ในสายเลือดจริงนะแม่
ใช่ใช่ค่ะก็
มันเป็น inner โดยธรรมชาติ
จริงๆฉันว่าไม่ได้เป็น inner หรอกแต่ว่าก็อาจจะปลูกฝังเพราะเนี่ยเขาก็จะปลูกฝังตลอด ป้าเขาจะปลูกฝังตลอด มาทำงานก่อนออกจากบ้าน
อืม
ก่อนขึ้นรถ ต้องให้คนถ่ายรูปนะต้องอย่าเม้งนะต้องแบบต้องสวัสดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็ถ้าวันไหนเม้งหรือว่าไม่ให้ความร่วมมือนี่เขาก็จะนิดนึงเขาก็จะเมื่อกี้น้องไม่น่ารักนะอย่างนั้นงี้อะไรเงี้ยก็เขาจะ brief กันตลอดเวลาเนี่ยก็จริงๆไม่ได้เป็นสายเลือดแต่ว่าเหมือนปลูกฝังแหละว่าให้ไหว้ให้ทักทายให้อะไรเงี้ย
หลายคนแซวแบบเปอร์แบบอยู่แบบ
เออเสิร์ฟไม่หยุด
ค่ะ ก็ ถ้าแบตเต็มก็เขาก็จะเต็มที่ใช่
เข้าใจได้
ค่ะ
วันไหนแบตเหลือน้อยก็ตามสภาพ
ก็ตามสภาพค่ะก็เป็นเด็กจริงๆด้วยเวลาเนี้ยก็เริ่มละ
เวลา
เริ่มจะลวนๆนิดนึงละตอนเนี้ยใช่เพราะว่าปกติเวลาเราเจอกันงานน้องก็จะประมาณ 4-5 โมงเย็นนะ แต่แล้วก็เราก็จะให้เขานอนกลางวันมาก่อนแล้วก็เอาแบตเต็มๆมาเลยแต่เนี้ยคือยังไม่ได้นอนเพราะว่าวันเนี้ยเวลางานมันจะ
อ่า
แปลกๆ 11 โมงก็จะเป็นช่วงกำลังนี้เลยเพราะเด็กเขาตื่นตั้งแต่6
เออ
โมงค่ะ
อ่ะอีกเรื่องสุดท้ายแม่เจอพี่แจ็คสัน
ค่ะ
เออ
<laughs> ใช่ค่ะค่ะพี่แจ็คเขาก็พี่แจ็คแต่ก็เด็กกว่าเราเยอะนะเราก็เรียกเขาพี่แจ็ค
ไม่เป็นไรแม่พี่แจ็ค
เราก็เรียกขออนุญาตเรียกตามทุกคนนะคะ
ทั้งเมือง เออ
ก็เขาก็น่ารักแหละเป็น เข้าใจละเขาเข้าถึงง่ายมากๆอะไรเงี้ยก็ไม่ถือตัวแล้วก็เป็นคน nice จริงๆเป็นคน nice จริงๆจากการที่เราคุยแล้วเราก็สัมผัสว่าอ๋อเขา mindset เขาน่ารักค่ะ
ซึ่งน้องเกลเขินจริงไหมคะ
อาจจะไม่ได้ถึงกับเขินแต่ว่าไม่ได้คุ้น ไม่ได้คุ้นมากเลยแล้วก็ก่อนมาเจอก็ <laughs> พยายามแบบเปิด MV ให้ดู เพราะว่าเหมือนทางรายการแจ้งมาว่าเขาอยากเจอน้องอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็เลยให้วันนั้นก็เลยให้อยู่รอ แล้วก็เหมือนเปิดเพลงให้พี่เขาดูแล้วก็ เหมือน MV แกแบบเพลงล่าสุดแกจะแบบน่ากลัวน่ากลัวนิดนึงแกจะแต่งหน้าแบบอะไรอะ
ดักดา
dark dark นิดนึงก็เด็กก็แบบว่า แม่ทำไมอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบ เรียกว่ายังไงอะ ไม่ได้ feed ให้มากก่อน ก็เลยอาจจะไม่ได้รู้สึก คุ้นเคย แต่ว่าต้องให้เวลาเขาแป๊บหนึ่ง
แต่น่ารักมาให้พี่แจ็คอุ้มด้วย
ใช่ใช่เพราะว่าบีบมาบีบมา
พี่มา
ใช่
ยกเป็นพี่แจ็คเพื่อนเกลไหม
<laughs>
มีเพื่อนเพื่อนอีกแล้วคนหนึ่ง่
ใช ใช่ โอ้ยมาขายของอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> อ๋อหิวนมพอดีอ๋อโอเคโอเค
และน้องเกลมีคิดถึงพี่แจ็คไหมแม่
พูดถึงไหมแม่พอเสร็จรายการแล้วอะไรอย่างเงี้ย
พูด ถึงไหม เออ
ก็มีนิดหน่อยมีนิดหน่อยแบบพี่เขาให้แบบตุ๊กตา อะไรนะนก
ตัว
ตุ๊กตานกสีเขียวไว้อะไรเงี้ยเห็นแล้วเขาก็จะจำได้เขาจะนึกได้ อืมค่ะ
โอเคนะคะแม่
ค่ะ
insert นิดนึงค่ะ
อ่ะน้องเกลยืน insert กับลูกมา
เรามา insert ยิ้มหวานตรงนี้เร็ว
ให้พี่ๆกล้อง
อ่ะน้อง